ใครเป็นใคร ฟิตติ้ง เกมรักทรยศ แอน อนันดา แพทริเซีย อินเนอร์ทะลุจอ เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมา ได้มีการปล่อยภาพฟิตติ้ง เกมรักทรยศ ออกมาให้ได้ชมกันแล้ว เป็นเซตภาพคู่ แอน อนันดา และนักแสดงนำในเรื่อง ซึ่งมีแววเฉิดฉายกันไม่น้อย และยังมีภาพของนักแสดงหลักคนอื่นๆ ซึ่งคนที่น่าจับตาที่สุดก็คือ แพทริเซีย กู๊ด กับภาพยิ้มๆ ที่ฉายแววร้ายไม่เบา แต่ละครอินเนอร์มาเต็มจริงๆ นอกจากนั้นยังเสริมทัพด้วยนักแสดงมากฝีมือในเรื่องนี้เต็มสิบไม่หัก